ได้ขับแล้วครับ TOYOTA YARIS ATIV Hybrid ในรุ่น PREMIUM นะครับ สิ่งที่ผมชอบสำหรับรถคันนี้นะ คือเรื่องของพละกำลัง 111 แรงม้า ซึ่งเป็นพละกำลังรวมระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้านั้น ใช้คำว่าจี๊ดจ๊าดมากขึ้น ถ้าเทียบกับเบนซิน 1.2 ลิตร ที่จำหน่ายก่อนหน้านี้ ความเร็วสูงนี่ใช้คำว่าไม่มีแผ่วมาเต็ม ช่วงล่างนี่คือสิ่งที่มีความแตกต่างจากตัวเบนซิน 1.2 ลิตรนะครับ อาการเวลาเจอพวกรอยต่อบนถนนเนี่ย ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆ กลางๆเนี่ย ตัวรถเนี่ยกระชับขึ้น อาการดิ้นน้อยลง แกว่งน้อยลงนะครับ ส่วนในเรื่องของอัตรากินน้ำมันเนี่ยเราก็มีคลิปแยกไปแล้ว ถ้าเกิดเราวิ่งกันแบบว่าไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งกันเรื่อยๆ ชิวๆเนี่ยได้ 29 โลลิตรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสไตล์ที่ผมขับนะ ขับกันแบบหวดๆเนี่ยมากกว่า 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยได้ 25 โลลิตร ซึ่งก็ประหยัดอยู่เหมือนกันสำหรับซีดานไฮบริดคันนี้นะครับ 719,000 บาทครับสำหรับ YARIS ATIV Hybrid ในรุ่น PREMIUM นะครับ ใครสนใจไปลองขับกันได้ และไปดูคันจริงกันได้ที่โชว์รูม TOYOTA ทั่วประเทศนะครับ คลิปลองขับเต็มๆ ไปดูกันได้ที่บ้านแดงและบ้านน้ำเงิน Carsideteam ครับ